รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเกิดเหตุขัดข้องอีกแล้วค่ะ มีสัญญาณเตือนภัยตลอดเวลา หยุดให้บริการที่สถานีศรีอุดม
Service will be arriving shortly. ศรีอุดม
ตอนนี้สองทุ่มแปดนาที รถไฟฟ้าสายสีเหลืองให้ขบวนใหม่เข้ามา ชานชาลา สถานีศรีอุดม ผมเมื่อกี้ระทึกมาก เป็นช่วงเวลาคลิปสั้นๆค่ะ
Platform.
รถที่มาแทนเมื่อกี้ วาย บี หนึ่งหนึ่งสี่ ส่วนคันที่มีปัญหาเป็น วาย บี หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ เมื่อกี้สัญญาณให้ความช่วยเหลือดังขึ้นตลอดเวลา เจอเหตุการณ์แบบนี้สองครั้งแล้วในบนรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แต่ก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสถานีจุดหมายอย่างปลอดภัย ถ้ามีเหตุขัดข้อง สัญญาณให้ความช่วยเหลือจะดังขึ้นตลอดเวลาสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
และเครื่องต่าง
ขบวนฝั่งตรงข้ามไปลาดพร้าว